วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ เป็นวันที่ Call of Duty Black Ops 6 ออกวันแรกนะ แล้วลุงแมวก็ได้โค้ดรีวิวมาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทาง Initri กับ Blizzard แล้วก็ Activision นะครับ ที่ส่งโค้ดรีวิวตัวนี้มาให้นะครับ ลุงแมวเล่นบน PlayStation ห้า นะ ใครที่ยังลังเลว่า เอ๊ะ เกมนี้มันประมาณไหนนะครับ น่าเล่นหรือเปล่า ก็ลุงแมวเล่นไปประมาณ ห้า แมตช์แล้วนะครับ ในโหมด Multiplayer นะ แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์กันบน PlayStation ห้า นะครับ ทุกทีมีหรือเปล่าลุงแมวไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคราวนี้นอกเหนือไปจากโหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ถ้าใครมีทีวี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะ เขายังมีให้ปรับเหมือนกับโหมดภาพกราฟิกนะครับ ที่ทำให้เวียนหัวน้อยที่สุดนะ ลดความ motion blur ลง ถ้าใครมีปัญหาตรงนี้เนี่ยก็ลองปรับดูได้ ลุงแมวก็ปรับนะครับ แล้วก็ลุงแมวก็พบว่าตัวเองสามารถนั่งเล่นเกมนี้นะ ที่ทีวี สี่สิบเก้า นิ้วเนี่ย ห่างออกมาแค่ประมาณน่าจะเมตรกว่าๆเท่านั้นเอง คือนั่งใกล้กว่าปกตินะครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเวียนหัวมาก ก็ไม่นิดๆนะครับ แต่ไม่ได้เวียนหัวมากนะ ก็อันนี้ช่วยได้นะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการเวียนหัวนะ ส่วน Multiplayer นะครับ มีทั้งหมด สิบ แบบให้เลือกเนาะ แล้วก็แน่นอนมีขาประจำที่เราเล่นกันอยู่แล้วนะครับ มี Hardpoint Domination Team Deathmatch นะครับ Kill Confirm เนาะ แล้วก็โหมดอื่นๆใดนะ Search and Destroy Free for All แล้วก็มีโหมดใหม่ที่เขาเติมเข้ามาลุงแมวจำไม่ได้แล้วว่าเป็นอะไรบ้างลุงแมวเล่นไป ห้า แมตช์เนี่ยก็ประมาณเกือบๆชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ห้า แมตช์ที่น่าสนใจนี่คือแผนที่ที่ได้เล่นเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยเนาะ แล้วก็ปลดล็อกเลเวลตัวเราเนี่ยเกินเลเวลสี่ไปแล้วนะครับ ซึ่งพอหลังจากเลเวลสี่ไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะ custom นะปืนของตัวเองได้นะครับสำหรับลุงแมวเนี่ยชีวิตเริ่มต้นที่หลังจากเลเวลสี่นะ ก็เปิดมานะครับ ตัวปืนเนี่ยยังเลือกได้ไม่เยอะนะ ก็เป็น preset ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะสามารถปลดล็อกได้จากหลังเลเวลสี่ คือ feeling ของปืนน่าสนใจมากนะ คือตอนแรกเนี่ยลุงแมวเล่น เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ใช่ไหม มันก็รู้สึกว่ามันยิงยากประมาณนึง ในความหมายก็คือว่าพอถ้าเกิดใกล้ๆอ่ะมันก็จะซูมเล็งง่ายเนาะ แล้วก็ยิงง่ายใช่ไหม แต่ว่าพอไกลๆนะครับ มันจะเริ่มไม่ค่อยแม่น คืออันนี้มันเป็นความเจ๋งนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะมี aim assist ที่แบบว่าแข็งมากอ่ะ คือปุ๊บก็ยิงง่ายเนาะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยคอร์สอ่ะเขาปรับให้ไอตัว aim assist เนี่ยมันน้อยลงมากๆ มันจะให้ feeling คล้ายๆกับว่าใช้ controller อ่ะ แต่มันมีความละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ คล้ายๆกับคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ย เออ เมาส์กับคีย์บอร์ด ไม่ได้หมายถึงว่ามันแบบเทียบกันได้นะ แต่หมายถึงว่ามันจะให้ feel ประมาณนั้นอยู่ประมาณนึง มันมีความละเอียด มันมีความ sensitive นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ ใช่ไหม มันก็จะสามารถซูมเล็งแบบหนึ่งนะ หลังจากนั้นเนี่ยลุงแมวปลดล็อกตัว แอล เอ็ม จี นะ ปืนที่ลุงแมวใช้เป็นประจำนะครับ ซึ่งสำหรับลุงแมวเนี่ย โอ้ มันกลับมาเข้ามือมากนะ ยิงไกลได้แม่นยำกว่านะครับ แสดงว่าปืนแต่ละกระบอกเนี่ยพัฒนามาอีกนะ คือมันไม่ได้แค่มีกระสุนต่างกันความเบาต่างกัน มันไปไกลกว่านั้นนะครับ ความละเอียดของการยิงความแม่นยำต่างกัน ซึ่งให้ความรู้สึกสมจริงมากนะ พอรู้สึกว่า เอ่อ เป็นเหตุเป็นผลเนาะ ปืน Assault อย่างเงี้ย ยิงไกลๆมันก็น่าจะยิงยาก โดนยากใช่ไหม ในขณะที่ปืนที่มันมีระยะสังหารไกลมันก็น่าจะยิงง่ายกว่า อะไรทำนองนี้รู้สึกได้นะครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวถ้าติดกล้องจะเป็นไง แต่ว่าเด็ดอันนี้ อันนี้ชอบเลยเนาะ ด้านที่สองนะครับก็คือการเคลื่อนไหวนะ แน่นอนว่า Call of Duty หลังๆเนี่ยมันเคลื่อนไหวรวดเร็วอยู่แล้วนะครับ ปุ๊บปั๊บแบบเคลื่อนลื่นสไลด์ แต่ว่าอันนี้ลุงแมวไม่แน่ใจว่าภาคเก่าๆมีหรือเปล่า แต่ลุงแมวเพิ่งค้นพบเทคนิค ปกติเนี่ยที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็คือหมอบใช่ไหม แล้วก็วิ่งวิ่งแล้วก็กด ถ้าเป็น PlayStation ก็คือกดสไลด์นะ กดวงกลมมันก็จะสไลด์ไปข้างหน้าได้ สไลด์มาข้างหลังได้นะครับ อันนี้คือกดคล้ายกดเกือบๆค้างไว้อะนะ แต่ว่าคราวนี้เหมือนเขาจะเพิ่มมาอีกอันหนึ่งท่านผู้ชมลองดูถ้าใครไม่ได้ลองใช้นะ คือวิ่งไปอ่ะแล้วกดวงกลมแล้วปล่อยอ่ะ มันจะเหมือนมันแดชอะครับ มันจะแบบเหมือนใส่สเก็ตมาแป๊บหนึ่งอ่ะ ไปข้างหน้าหรือถอยหลังก็ได้นะ ลุงมาสังเกตว่าเฮ้ยมันมี action แบบนี้ด้วยแฮะ ไม่รู้ว่ามันมีในภาคเก่าหรือเปล่า เพราะไม่เคยกดแบบนี้มาก่อนนะ ปกติก็กดสไลด์เลยหรือว่ากดหมอบลงไปเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นแบบมันจะพูดว่าสไลด์ก็ไม่ใช่ มัน dash มันแบบวึบไปข้างหน้าอย่างเงี้ยกับวึบถอยหลังนิดนึงเงี้ยนะ เออ น่า น่าสนใจมาก เป็น เอ่อ movement อันใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะ แล้วก็ที่เหลือนอกนั้นเนี่ยก็ โอ้โห มันตอบสนองละเอียดนะครับ รวดเร็ว มันอยู่แล้วนะ เคลื่อน เคลื่อนที่ได้ดั่งใจ <laughs> gunplay นะครับ gunplay เนี่ยน่าสนใจนะ ตอนแรกลุงแมวใช้ เอ็กซ์ เอ็ม สี่ อ่ะ ลุงแมวรู้สึกว่าทำไมมันยิงแล้วมันตายยาก คือยิงแล้วก็กว่าจะตายเนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่ง บางทีโดนหัวนะ หรือว่าโดนแถวๆตัวเนี่ยแต่ไม่ตายเนาะ แต่ว่าพอเปลี่ยนมาใช้ตัว แอล เอ็ม จี เนี่ยนะ ก็รู้สึกว่ายิงง่ายขึ้น นั่น นั่นหมายความว่าอย่างที่บอกอะว่าอาวุธแต่ละประเภทเนี่ยมันส่งผลต่อ damage คู่ต่อสู้นะ ปืนแต่ละประเภทที่ต่างกันเนาะ แต่ละกระบอกเนี่ยเวลายิงโดนศัตรูเนี่ยมันก็ให้ผลที่ต่างกัน ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับกว่าภาคเก่าๆอ่าซึ่ง ซึ่งชอบนะ ถ้าถามลุงแมวลุงแมวชอบ เพราะว่ามันแบบ มันดูสมจริงเนาะ เช่นเดียวกันกับฉากต่างๆที่เขาทำขึ้นมานะครับ ห้า ฉากที่ลุงแมวได้ลองเล่นน่ะ ลุงแมวรู้สึกว่า โอ้ มัน มันเหมือนกับเราเข้าไปในสถานการณ์จริง คือมันมีรายละเอียดเข้าไปปุ๊บแล้วแบบมันไม่ได้เป็น เอ่อ ที่เปล่าๆอ่ะ แต่มันมีแบบเศษ ของตกนะครับ คือมันมีเรื่องราว มันเหมือนกับมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วก็แน่นอนว่าพอ Activision เนาะ มันเป็นเหมือนกับ เอ่อ บริษัทที่เกมพวกนี้มันเป็นเกมแพงใช่ไหม เกม Triple A เนาะ ราคาสูงมากเงี้ย รายละเอียดพวกนี้มันเยอะมาก มันทำให้รู้สึกว่าเราเข้าไปอยู่ใน เหตุการณ์นะแบบ immersive มากๆนะครับสำหรับลุงแมวภาคเนี่ยลุงแมวว่า immersive มากเลย เรื่องเสียงนะ เรื่องเสียงลุงแมวเปรียบเทียบกันระหว่างการเล่นใช้หูฟังนะครับ กับการเล่นต่อออกทีวีนะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ใช้หูฟังเถอะ มันก็จะได้มิติอะไรมากกว่านะ แต่ว่าเล่นบนทีวีก็สนุกดี มันก็ไม่ต้องเอาอะไรมาอุดหูใช่ไหม โดยที่เสียงเนี่ยเขาทำได้ดีมากอยู่แล้วนะครับ โดยปกติของ Call of Duty ระยะหลังเนี่ยนะ แบบว่ารุ่นหลังเนี่ยลุงแมวว่าโอ้เสียงนี้รายละเอียดเนาะ ความเป็นสามมิติทิศทาง ลุงแมวใส่หูฟังเล่นเนี่ย ลุงแมวรู้ถึงขนาดว่าศัตรูอ้อมไปข้างหลังแบบมิติมันชัดมากเลยนะ ลุงแมวว่าเขา เอ่อ mix เรื่องเสียงมาได้ดี แล้วก็ยังมีปรับ เอ่อ ตัว Operator นะ ปรับหน้าตาตัวละครนะครับ มีให้เลือกเยอะมากนะ มีปรับแบชนะ ปรับ เอ่อ ตัวป้ายของเรานะครับ ปรับ โอ้ เยอะ เยอะมาก คือ customize ใดๆเนี่ย เยอะแยะไปหมดนะครับ จริงๆ อันนี้มันเป็นแค่ส่วนเดียวของตัวเกมเนอะ ยังมีส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องใช่ไหม ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเป็น เอ่อ Desert Storm อะนะ เข้าใจว่าเป็น Desert Storm นะครับ ตัวสงครามทะเลทรายเนอะ แล้วก็มันเป็นช่วงที่ลุงแมวน่าจะอายุ สิบ นิดๆ หรืออะไรอย่างเงี้ย น่าจะอยู่มัธยมต้นถ้าจำไม่ผิดนะนะ มันเป็นเรื่องทางการเมืองที่มันส่งผลต่อโลกของเราในตอนนี้ด้วยนะ มันต่อเชื่อมกันมาเรื่อยๆ น่าสนใจ น่าสนใจมาก ก็เดี๋ยวว่าจะไปลองเล่นอยู่นะครับ ว่าเป็นยังไง เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นช่วงโควอลแล้วเกิดไม่ทันนะ แต่ว่าอันนี้เกิดทันละ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราร่วมประสบการณ์มันจะเป็นประมาณไหนนะ แล้วก็ยังมีโหมดซอมบี้อีกนะครับ คุ้มแน่นอนนะ จริงๆ Call of Duty เนี่ยก็ตามซื้อมาทุกปีนะ <laughs> แล้วก็จริงๆก็หลังๆนี่คือไม่ได้เล่นโหมดเนื้อเรื่องเลยนะครับ ก็เล่น multiplayer อย่างเดียวนี่ก็วน loop ครบปลด Prestige หนึ่ง Prestige สอง ไปได้เรื่อยๆ คือเป็นหนึ่งในเกมที่ถ้าเกิดดูใน ระยะเวลาการเล่นของลุงแมวบน PlayStation เนี่ย เกมนี้ลุงแมวจะเล่นนานที่สุดนะ เพราะว่ามันมันเล่นไปได้เรื่อยๆอ่ะ เหมือนอารมณ์แบบใครชอบเล่นเกมฟุตบอลนะ เล่นเกมกีฬานะครับ สำหรับลุงแมวถามว่าสนุกไหมนะ ก็เรียกได้ว่าจากสัมผัสแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นคอร์สที่เล่นได้เพลินเลยแหละ แล้วก็ เอ่อเป็นเกมสามัญประจำเครื่องนะ ที่ถ้าใครอยากจะเล่น เอฟ พี เอส นะครับ ลุงแมวว่าอันนี้ก็ยังเป็นในระดับที่แบบเป็น World Class อยู่นะ มันมาตรฐานมันดีมากนะครับ อ๋อ แล้วก็การเชื่อมต่อบน PlayStation ห้า ก็โอเคนะครับ ก็เชื่อมปุ๊บก็เล่นได้เลยนะ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรใดๆ ทั้งที่เป็นวันแรกนะ แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะ ลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่วันถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุข สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม